พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาและต่อยอด พระบรมราโชบายโครงการพระราชดำริฝนหลวงนำไปสู่พลังแห่งความร่วมมือในการทำฝนหลวง เพื่อแก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำให้กับราษฎรในพื้นที่แห้งแล้งอย่างมีประสิทธิภาพ
เรื่องราวของพระราชดำริในการค้นหาวิธีทำให้เกิดฝนตกนอกเหนือธรรมชาติเริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระราชทานแนวทางให้ศึกษาค้นคว้าทดลองโดยทรงติดตามอย่างใกล้ชิดและด้วยพระปรีชาสามารถด้านวิทยาศาสตร์ได้พระราชทานคำแนะนำในการปรับเปลี่ยนทั้งสถานที่ทดลองจนถึงสูตรและสารเคมีที่ใช้ปฏิบัติการฝนหลวงและทรงออกแบบภาพประมวลขั้นตอนการทำฝนหลวงโดยใช้คอมพิวเตอร์ส่วนพระองค์รวมทั้งคิดค้นกรรมวิธีซูเปอร์แซนด์วิช เป็นเทคนิคใหม่ที่พระองค์ทรงคิดค้นขึ้นพระราชทานให้คณะปฏิบัติการฝนหลวงใช้เป็นแนวทางปฏิบัติ โดยเหล่าฝูงบินปฏิบัติการฝนหลวงจะทำการเข้าก่อกวนต้อนมวลอากาศที่เต็มไปด้วยละอองน้ำให้รวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อนเลี้ยงให้อ้วนเป็นกลุ่มเมฆใหญ่ลอยไปในพื้นที่เป้าหมายก่อนเข้าโจมตีหมู่เมฆเหล่านั้นให้ตกกระจายเป็นฝนสู่ไร่นาป่าเขาอ่างเก็บน้ำเขื่อนขนาดใหญ่เพื่อเพิ่มต้นทุนน้ำในภาวะฝนทิ้งช่วงแนวทางและเทคนิคเหล่านี้คือองค์ความรู้ที่รวบรวมเป็นตำราฝนหลวงและพระราชทานให้แก่คณะปฏิบัติการฝนหลวงกรมฝนหลวงและการบินเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ใช้เป็นแนวทางปฏิบัติสู้ปัญหาภัยแล้งมาจนถึงปัจจุบันณวันนี้สายฝนจากปฏิบัติการฝนหลวงจึงได้เป็นประดุจสายธารแห่งความผูกพันเชื่อมโยงราษฎรผู้ประสบทุกข์กับพระเจ้าแผ่นดินได้ดำเนินต่อเนื่องมาด้วยน้ำพระราชฤทัยและพระราชปณิธานมุ่งมั่นของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่จะทรงสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการพระราชดำริฝนหลวงโดยทรงมอบหมายให้องคมนตรีติดตามความก้าวหน้า การดำเนินงานโครงการพระราชดำริฝนหลวงของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรให้มีความพร้อมทั้งทางด้านเครื่องมืออุปกรณ์เพื่อหน่วยบินปฏิบัติการฝนหลวงได้ปฏิบัติงานตามศาสตร์ตำราฝนหลวงพระราชทานอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อเตรียมรับมือกับสถานการณ์ภัยแล้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และติดตามสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำต่างๆทั่วประเทศ ที่สำคัญ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวส่งผลให้การปฏิบัติการฝนหลวงประสบความสำเร็จในการช่วยเหลือประชาชนโดยในพื้นที่จังหวัดภาคเหนือตอนบนกรมฝนหลวงและการบินเกษตรได้รับความร่วมมือจากกองทัพอากาศสนับสนุนด้านอากาศยานและกำลังพลในการปฏิบัติการฝนหลวงภารกิจบรรเทาและยับยั้งความรุนแรงของพายุลูกเห็บ โดยเมื่อครั้งพลเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีครั้งดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารอากาศได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเครื่องบินโจมตีแบบที่เจ็ดอัลฟาเจ็คแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อใช้ในการสนับสนุนภารกิจหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงที่ยังคงดำเนินมาต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน
จากที่ องค์รัชกาลที่เก้าได้พระราชทานโครงการฝนหลวงให้กับประชาชนชาวไทยณวันเวลานี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงต่อยอดใน ภารกิจท่านได้ให้หน่วยเกี่ยวข้องทุกหน่วยพยายามสนับสนุน การดำเนินการของฝนหลวงให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดโดยเฉพาะกรมฝนหลวงและการบินเกษตรนั้นจะเป็น ผู้ปฏิบัติงานหลักโดยมีกองทัพอากาศและกองทัพบกช่วยเหลือ
หน่วยงานของฝนหลวงเวลานี้เราก็มีอยู่หลายแห่งในประเทศไทยนะฮะแล้วก็ เอ่อเราก็ต้องร่วมมือกันทั้งฝ่ายทหารทหารและฝ่ายพลเรือน ที่จะร่วมกันทำฝนหลวงให้สำเร็จตามพระราชดำริครับ
ทุกวันนี้หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงก็ยังคงออกปฏิบัติหน้าที่ต่อสู้กับภัยแล้งเพื่อช่วยเหลือราษฎรตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการพระราชดำริฝนหลวงเพื่อบันดาลความชุ่มชื้นให้แก่พื้นแผ่นดินและชีวิตของคนไทยด้วยสายฝนและสายน้ำแห่งพระราชฤทัยสืบไป
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาและต่อยอดวันนี้สายฝนจากโครงการพระราชดำริฝนหลวงได้เชื่อมร้อยหัวใจราษฎรกับสถาบันพระมหากษัตริย์ใต้ร่มพระบารมีพระบรมราชจักรีวงศ์อย่างมั่นคงสวัสดีค่ะ